รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ เมื่อรู้ว่าประเทศเขมรน่ะเขารวยกว่าประเทศไทยอีกนะคะ โอ้โห นี่แหละเขาว่าสำคัญตัวผิดเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับ Paduern Channel อีกแล้วนะคะป้าเดือนคนเก่าเซ้าเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ FC เนาะที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะคะ ที่มาช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Paduern Channel นะคะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนพี่น้องจ๋าที่มาเป็นกำลังใจให้กันตลอดมาเนาะขอพี่น้องป้องปายอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงกันสู่ผู้สุคนนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้จะพาไปเขมรนะคะ ไปกำพูชาเนาะเรา เมื่อคลิปที่แล้วเราก็ไปพม่ากันมาแล้วนะคะคลิปนี้ก็จะพาไปเที่ยวประเทศกำพูชานะคะ มีสาวกำพูชาคนหนึ่งนะคะ เธอร่ำรวยมากๆเลยนะคะ ทีเนี้ยก็เลยให้ทำให้แอดมินเนี่ยนึกไม่ถึงนะคะ ก็เลยตกใจไปหน่อยหนึ่งนะคะ มีสาวกำพูชาคนหนึ่ง เธอ บอกว่าคนไทยเนี่ย ซื้อ อะไรก็เป็นเงินผ่อนไปหมด ซื้อหม้อหุงข้าว ซื้อผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าหรือว่าอะไรเนี่ย ก็จะต้องเป็นเงินผ่อนทั้งนั้นนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยเขาซื้อ รถราคา30ล้าน ไม่ผ่อนเลยสักบาท แล้วก็ ซื้อบ้านราคา100ล้านนะคะราคา100ล้าน ไม่ได้ผ่อนอีกเลยสักบาทจ่ายสดหมดเลยนะคะ โอ้โห แต่คนไทยเนี่ย ไม่ว่าอะไรก็ต้องซื้อเป็นเงินผ่อน แม้กระทั่งโทรศัพท์ก็ยังเป็นเงินผ่อนเลย โอ้โห เพื่อนๆจ๋า ทึ่งเลยนะคะเนี่ยยอมรับว่าตกใจมากๆเลยเนาะว่าชาวกำพูชานะเขาร่ำรวยแซงหน้าประเทศไทยเราไปเยอะแล้วนะคะ แต่ทีเนี้ยก็อย่างว่านั่นแหละคือสำคัญตัวผิดไปเนาะนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรโอเค ก็ยินดีด้วยกับความร่ำรวยของแต่ละคนเนาะคนเราสร้างอนาคตขึ้นมาก็เพื่อความร่ำรวยของชีวิตกันทั้งนั้นเนาะนะคะ ทีเนี้ยอยากจะถามว่า ถ้ามีเงินซื้อรถราคา30ล้านแล้วไม่ ผ่อนเลยสักบาทเนี่ย โอ้โห นับว่าเขาร่ำรวยมากๆเลยนะคะ แต่ผิดกับคนไทยค่ะ คนไทยไม่ซื้อรถราคา30ล้านแล้วก็ ซื้อเป็นเงินสดนะคะ คนไทยอ่ะถึงแม้จะซื้อรถราคา 20-30 ล้านอย่างเงี้ยถือว่าจะ 2-3 ล้านอะไรก็ตามนะคะ คนไทยจะต้องซื้อเป็นเงินผ่อน เพราะว่าเงินผ่อนเนี่ยทำให้เราไม่บาดเจ็บเนาะนะคะ แต่ถ้าเราซื้อเป็นเงินสดเนี่ยเงินที่เรามีเก็บอยู่ทั้งหมดก็คือจะต้องหมดไป แต่ถ้าเราซื้อเงินผ่อนเนี่ยเงินที่เหลือเรายังไปทำธุรกิจอื่นๆได้เนาะนะคะ นี่เลยนะคะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูคลิปนี้เลยนะคะของ สาวกำพูชาเขานะคะ ที่เขาว่าคนไทยเอาไว้ว่า คนไทยเนี่ยซื้ออะไรก็เป็นเงินผ่อนทั้งหมดเนาะนะคะ นี่เขาแล้วเขาก็บอกว่าคนไทยอ่ะซื้อรถแค่หลัก1 ล้านผ่อนกันทุกคนเขาพูดอย่างนี้เนาะนะคะ แต่คนกำพูชาซื้อรถราคา30ล้าน ไม่ผ่อนสักบาท ซื้อบ้านราคา100ล้าน ไม่ผ่อนสักบาทแต่พวกมึงอ่ะแม้แต่ซื้อโทรศัพท์ก็ผ่อนแล้วยังจะมาอวดดีอีกอย่างนี้เลยนะคะอย่างในคลิปนี้เลยเนาะนะคะโอ้โห เพื่อนๆคิดอย่างไรกับกระทู้นี้กันบ้างคนไทยเราคิดอย่างไรคะนี่แหละเขาว่าเนาะ คนเราอ่ะถ้าเกิดว่าได้ร่ำรวยแล้วเนี่ยก็ร่ำรวยมากมายมหาศาลนะคะแต่เพื่อนในประเทศของตัวเองยังต้องไปขายแรงงานประเทศอื่นๆเขาอยู่หรือว่าหลายๆคนก็ ออกจากประเทศตัวเองหลั่งไหลไปประเทศไทยมาประเทศไทยทำงานทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะให้ได้เงินมาเป็นกอบเป็นกำเนาะแต่คนในประเทศตัวเองก็ร่ำรวยเอาร่ำรวยเอาไม่รู้ว่าเขาร่ำรวยกันอย่างไรเนาะโอ้น่าอิจฉาจริงๆนะคะขนาดซื้อบ้านหลังละเป็น100 ล้านเนี่ยก็ยังจ่ายสดหมดเนี่ยนะคะโอ้ต้องเชื่อเขาเลยนะว่าเขาร่ำรวยจริงๆแต่ถ้าจะถามว่า ทำไมคนไทยเราถึงต้องนิยมใช้เงินผ่อนก็เพราะว่าหนึ่ง ของที่เราซื้อทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเขาโปรโมชั่นมาบอกว่าไม่เสียดอกเท่านั้นไม่เสียดอกเท่านี้แล้วราคาเราก็จับต้องได้ถ้าเราเอาเงินสดทั้งหมดเนี่ยไปซื้อของ ทั้งหมดมาแล้วเงินนั้นมันก็หมดไปเราก็ไม่เหลือเงินไว้ทำทุนอย่างอื่นเลยนั่นเป็นความคิดของคนไทยเพราะว่าคนไทยจะทำอะไรเราต้องคิดอยู่แล้วว่าถ้าเงินก้อนนี้เราหมดไปเราจะไปหาเงินก้อน ไหนมาสำรองทุนของเราอีกนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าเรามีเงินสัก 2,000 อย่างเงี้ยเราอยากได้หม้อหุงข้าวเราอยากได้รถมอไซค์เราอยากได้ จักรยานสักคันหนึ่งหรือว่ามือถือสักอันหนึ่งเนี่ยแล้วเขาโปรโมชั่นให้มาในราคาเท่านี้ แล้วเราก็คิดแล้วว่าอ๋อเงินเราเนี่ยอยู่ในธนาคารตอนเนี้ยเราสามารถที่จะซื้อได้เราสามารถที่จะไปผ่อนเอามาได้แล้วที่เหลือนั้นน่ะเราก็ส่งเป็นรายเดือนไปนะอันนี้แหละที่คนไทยคิดเพราะว่าคนไทยไม่เคยคิดแบบว่าทะเยอทะยานอยากได้โน่นมาอยากได้นี่มาอยากจะเอามาอวดคนอื่นว่าซื้อมาแล้วเนี่ยฉันก็มีนะฉันก็ซื้อเงินสดเลยนะเพราะว่าฉันไม่ต้องการที่อยากจะเป็นเงินผ่อนอะไรอย่างนี้เนาะนะคะแต่ทีเนี้ยนิสัยคนไทยเนี่ย จะพูดยังไงคะ นิสัยคนไทยเนี่ยมีอยู่อย่างหนึ่งคือคนไทยเราเนี่ยไม่ชอบอวดความร่ำรวยนะคะคนไทยเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรไม่เคยแบบว่าโอ้โห เงินเดือนฉันออกแล้วนะนี่เลยมานับเลยนับเงินเดือนเดือนแรกฉันออกเท่านี้เดือนที่สองฉันจะต้องได้เงินเท่านั้นเท่านี้แล้วฉันน่ะทำงานได้เงินเดือนเท่านี้ คนไทยไม่เคยมีนิสัยอย่างนี้เลยนะคะแล้วคนไทยส่วนใหญ่ไม่เคยเอาทรัพย์สินของตัวเองมาอวดมาอ้างนี่เป็นนิสัยของคนไทยมาตั้งแต่ไหนๆแล้วนะคะเขาจะเก็บเงินของเขาเองโดยที่ไม่มีใครรู้ว่าบ้านเนี้ยมีเงินมากมายหรือว่ามีเงินเท่าไหร่ในบัญชีธนาคารเนาะ แล้วทำไมอ่ะอยากจะถามจังว่าถ้าความร่ำรวยของตัวเองอ่ะมากมายถึงขนาดนั้นอ่ะซื้อ รถราคา30ล้านไม่ต้องผ่อนสักบาทแล้วก็ซื้อบ้านราคา100ล้านไม่ต้อง ผ่อนสักบาทซื้อเงินสดหมดเนี่ยอยากถามจังเลยว่าทำไมอ่ะถ้าประเทศเขารวยเขามีกิจการมากมายขนาดนั้นทำไมคนกำพูชาต้องหลั่งไหลเข้ามาในประเทศไทยมาทำมาหากินที่ประเทศไทยกันแบบว่าแทบจะหมดประเทศแล้วนะคะที่แอดมินเห็นเนี่ยไม่ใช่ว่าอะไรนะคะคือ บ้านแอดมินที่เมืองไทยอยู่ติดกับชายแดนเขมรนะคะอยู่จันทบุรีอำเภอโป่งน้ำร้อนนะคะเราจะไม่ไกลกันเลยจากชายแดนเขมรไม่ถึง 30-40 กิโลเมตรด้วยซ้ำไปนะคะแต่ถ้าไปทางตรงเนี่ยถ้าไม่อ้อมตรงไหนเลยประมาณ30กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองเพราะว่าเคยไปเที่ยวชายแดนอยู่นะคะแล้วก็ไปรับคนงานเขมรที่จะเข้ามาทำงานในประเทศไทยเพราะว่าแถวชายแดนตรงโป่งน้ำร้อนเนี่ยเขาเป็นสวนลำไยกันเป็นส่วนใหญ่นะสวนผลไม้เนาะเราก็จะรับแรงงานจากเขมรเนี่ยเข้ามาทำงานในประเทศไทยเราเนาะนะคะนี่แหละถึงอยากจะถามว่าทำไม คนร่ำรวยก็เอามาบอกว่าเนี่ยฉันซื้อรถไม่ต้องผ่อนเลยสักบาทซื้อบ้านตั้ง100 ล้านก็ไม่ผ่อนสักบาทแต่ทำไมคนในประเทศตัวเองถึงได้จนเอาจนเอาแล้ววิ่งหนีความยากจนไปอาศัยแผ่นดินถิ่นเกิดคนอื่นเขา แล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรเนาะนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือ จะถามว่า ในเมืองต่างๆในประเทศไทยเราเนี่ยก็มีแต่ชาวกำพูชาทั้งนั้นเลยนะคะมีแต่ชาวกำพูชาทั้งนั้นเลยที่เข้ามาขอทานอย่างพัทยาอย่างเงี้ยอุ้มลูกจูงหลานกันมาเต็มไปหมดเลยนั่งเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดทุกโค้งถนนน่ะเห็นได้เลยว่าชาวกำพูชาทั้งนั้นเวลาเราเข้าไปพูด
มาจากไหนอ่ะหนู ฮะ
คุยด้วยเนี่ยก็จะไม่ยอมพูดคุยกับเรานะคะ
มาจากไหนนะ
แล้วจะเอาแต่เงินขออยู่อุ้มลูกมาแล้วขอตังค์เด็กหิวข้าวเด็กหิวข้าวอยู่อย่างนี้ตลอดเวลานี่เจอกับตัวเองนะคะแล้วก็ในกรุงเทพในตัวเมืองใหญ่ๆในประเทศไทยเราเนาะนะคะก็จะมีแต่ขอทานกำพูชาอย่างคนไทยเนี่ยก็ขอทานมีค่ะมีจริงแต่คนไทยเราเนี่ยใช้ ความสามารถส่วนตัวไปแลกเอามา อย่างบางคนก็ร้องเพลง อย่างบางคนเป่าแคน อย่างบางคนทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อที่จะแลกกับเงินนั้นมา ไม่ได้ไปนั่งขออย่างเดียวนะคะ แล้วก็อยากจะบอกเนาะอย่าเอาบรรทัดฐานของตัวเองว่าตัวเองร่ำรวยแล้วเอาไปบอกคนอื่นเขาว่าตัวเองน่ะร่ำรวยผ่อนไม่ผ่อนบ้านผ่อนรถอะไรอย่างนี้ แต่คนในบ้านของตัวเองน่ะกลับต้องวิ่งหนีบ้านตัวเองไป อาศัยบ้านเรือนของคนอื่นเขาอยู่แล้วเรื่องการที่ผ่อนเนี่ยไม่ได้มีแต่ประเทศไทยนะคะ ประเทศเมืองนอกเมืองนาที่ไหนๆก็มีทั้งนั้นเขาซื้อรถเขาก็ผ่อนกันทุกคน ประเทศที่แอดมินอยู่เองก็เหมือนกัน คนส่วนใหญ่แล้วน่ะเขาก็ซื้อรถเงินผ่อนกันนะคะ เขาไม่นิยมใช้ของเป็น เงินสดกันเนาะนะคะ นี่แหละถึงอยากจะบอกเนาะนะคะว่า ถ้าตัวเองอ่ะร่ำรวยก็ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยกับสาวกำพูชาคนนี้เนาะที่เขาร่ำรวยจนกระทั่งมีเงินซื้อรถซื้อบ้าน แต่ก็ดูประชาชนในบ้านของตัวเองก่อนนะคะ ว่าเขามีความเป็นอยู่กันอย่างไร ก่อนที่จะมาบอกว่าตัวเองร่ำรวย แต่คนในบ้านเมืองของตัวเองนะต้องวิ่งหนีจากบ้านเมืองของตัวเองไปอยู่บ้านเมืองของคนอื่น ทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่กับช่อง Paduern Channel นะคะ คลิปนี้ลาไปแล้วอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ